ฉันรู้แล้วล่ะ อีนางเบคอนท้องกับใคร และนี่คือตินติน แมวที่โดนรถชนนะคะ ขาหน้าหักกรามหัก และแม่ก็เอามาเลี้ยง ตัวโตขึ้นแล้วนะคะ นอนอยู่ข้างในจ้ะ happy ตอนนี้เราให้อาหารเสริมกับเบคอนนิดนึง เบคอนมากินข้าวค่ะ เมื่อเห็นของแดกเบคอนก็สามารถทิ้งลูกได้นะตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 แฟนคลับก็บอกว่าเออชื่อโอเลี้ยงซีมอคค่า ชานม ชาดำเย็น แล้วดูซิสภาพนี้ลูกใครอ่ะ คุณคิดว่ามีความคล้ายใครคะ นี่หรือเปล่าคะพ่อ หนูหรือเปล่าคะ หนูหรือเปล่ากูว่าใช่แล้วล่ะ ลายเสือหมดขนาดนี้เนี่ย โอ้ลองลั่นเลย เสียงดีนะคะเห็นปะ
แล้วเราจะเริ่มหาบ้านให้เด็กๆเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ
บ้านมึงก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะเอาอยู่เด็กๆน่ารักมากเลย ตอนนี้เนี่ย MadamPam ก็รู้สึกว่า happy มีความสุขการอยู่บ้านมากขึ้นโอ้ยแต่เดี๋ยวต้องเดินทางอีกแล้วอะเบคอนก็ห่วงเด็กมากกว่าห่วงลูกนะคะ เรียกลูกเข้าบ้าน มึงลูกมึงยังไม่ลืมตาเลยค่ะเบคอน เบคอนบอกว่ามึงเอาออกไปมึงก็ต้องเอาเข้ากลับไปด้วยค่ะ เด็กๆนะคะเอาไปกินนมค่ะ รักลูกแม่เราไม่รู้นะคะ ตัวไหนพี่ตัวไหนน้องเพราะเราออกมาเนี่ยคลอดเสร็จหมดแล้วค่ะ แล้วก็ทิ้งรกไว้ให้ MadamPam นะคะ หลายคนก็ถามว่า MadamPam คะน้องตกฟากกี่โมงคะประมาณ3 ทุ่มค่ะมีลูกกี่ตัวคะ4 ตัวค่ะ แล้วน้องเกิดวันที่เท่าไหร่คะวันที่ 4 เดือนพฤษภาคม ไปตีหวยกันเอง ขอซื้อร็อกต่อได้ไหมคะ ไม่ขายค่ะมันให้กูค่ะ ขนาดแม่นันทาบอกว่าเออเอามาให้แม่ก็ได้ เอามาให้แม่สักอันได้ไหมไม่ให้ค่ะ
เมียผมเนี่ยคลุกขมิ้นรอแล้วครับ
เออ เตรียมทอด หัวกูอยากกินเหลือเกิน แม่คะร็อกแมวอยู่ที่แพมแพมเจริญรุ่งเรืองแม่ก็สบายค่ะ เพราะชีวิตนี้ยังไงแพมก็ไม่ทิ้งแม่ค่ะ ถ้าแพมสบายแม่ก็สบายค่ะ
และผัวล่ะจ๊ะ
ผัวก็จะอยู่อย่างนี้ละค่ะ ถ้ามันไม่หาเรื่องโดนด่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ
ไม่เห็นเบคอนด่าผัวบ้างเลย
แล้วมันด่าได้ไงล่ะ มีผัวตั้งกี่คน กูยังไม่รู้เลยเนี่ย ต้องตรวจ DNA ว่าลูกใคร ตอนนี้เพิ่งรู้ว่าเป็นลูกของอีลาเต้นะคะ หนูมุกนะคะ แมวแนนนี่ค่ะ เบคอนคลอดไม่เป็นภาระให้พ่อให้แม่นะคะ ร็อกก็ไม่กินค่ะ แล้วใครที่ขอร็อก MadamPam ขอซื้ออันละ 2,000 เนี่ยไม่ขายนะคะ 20,000 ก็ไม่ขายค่ะ
200,000
เอาไปเลยค่ะ <laughs> เอาไปทำพิธีปลุกเสกกันเองนะคะว่าดิฉันเนี่ยถือไว้เป็นของส่วนตัวตายแล้วปลาน่ารักจังเลยอ่ะแต่แล้วทำไมน้องปากปิ้นขนาดนี้ล่ะคะ <laughs> สีลอกค่ะ
และปลาตัวนี้ก็เป็นตัวโปรดของผม ผมเรียกมันว่าเผือก
เนี่ยกูเลี้ยงปลาทองหรือกูเลี้ยงปลาดุกเนี่ยเกล็ดไม่มีเลยค่ะ คุณวิทย์ให้อาหารจนเสียนิสัยมาออกันอยู่แต่ข้างหน้า จนตู้ปลาแน่นแล้ว คุณวิทย์ซื้อตู้ปลาเพิ่มดีไหมคะ
ไม่ดีจ้าเต็มแล้วบ้านไม่มีที่ไว้แล้ว
แมวอ่ะเนี่ย ลูกของอีเบคอนคลอกแรกเนี่ย
เบอร์รี่
รู้เรื่องเห็นไหมฉลาด ดังนั้นคอกนี้ก็ต้องฉลาดแหละมันต้องได้เชื้อกูมาบ้างแหละ